เป็นราษฎรเต็มขั้นไม่มีเงินเดือน ตอกย้ำคอยเตือน ไม่เคยลืมเลือนความจำ ไม่มีวันหยุด ทุกวันต้องทนตากตำ เจ็บป่วยไม่ทำ ไม่มีค่าน้ำค่าไฟ เป็นราชการ มีขั้นรับเป็นเงินเดือน มองดูเพื่อนเพื่อน เสมือนเป็นเจ้าเป็นนาย สบายทุกอย่าง เส้นทางสว่างสดใส เจ็บป่วยเบิกได้ ไม่ตายก็ได้เงินตา ความรู้เราต่ำ ชอกช้ำหัวใจเหลือเกิน จำต้องเผชิญ เลือกเดินห่างเหินตำรา เลือกทางที่ชอบ ก็คือคำตอบต่อมา จำไว้ศึกษา หลานจ๋าจงตั้งใจ เรียน เป็นราษฎร อ้อนวอนผู้นำโปรดฟัง เห็นใจกันบ้าง แบ่งปันสักนิดกาเปลี่ยน ค่าแรงมันต่ำ พืชผลราคาไม่เปลี่ยน ทำงานวนเวียน เกษียณก็คือวันตาย ความรู้เราต่ำ ชอกช้ำหัวใจเหลือเกิน จำต้องเผชิญ เลือกเดินห่างเหินตำรา เลือกทางที่ชอบ ก็คือคำตอบต่อมา จำไว้ศึกษา หลานจ๋าจงตั้งใจ เรียน เป็นราษฎร อ้อนวอนผู้นำโปรดฟัง เห็นใจกันบ้าง แบ่งปันสักนิดกาเปลี่ยน ค่าแรงมันต่ำ พืชผลราคาไม่เปลี่ยน ทำงานวนเวียน เกษียณก็คือวันตาย